Quick Guide นะครับเป็น คำแนะนำเกี่ยวกับน้องบอสหรือพี่บอสก็ได้นะครับ ก็คือคุณโป้งเหน่งอยู่ตรงนี้นะครับบอสเป็น Rule Based AI แปลว่าเป็นชุดข้อมูลต่างๆนะครับ ที่ ผู้เขียนซอฟต์แวร์ทำอัลกอริทึมไว้นะครับบอสจะทำหน้าที่ที่จะแนะนำค่าต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับบอสเนี่ยจะบอกว่ามีสิ่งใดที่จะให้คุณเรียนรู้ได้เพิ่มเติมบ้างนะครับ สมมุติว่าคุณต้องการรู้เรื่องนี้นะครับ คุณกดที่ปุ่ม Let's go นะครับ Let's go อย่างเช่นตัวนี้นะครับบอสจะบอกว่าเอ๊ะ คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าตอนนี้คุณอยู่ที่วันที่เท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ แล้วคุณก็กดปุ่ม next ตามไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะอธิบายแล้วก็มีคำอธิบายต่างๆนะครับ เช่นตรงนี้เป็นคำอธิบายเรื่อง interface เห็นไหมครับ เช่นเขาบอกให้คุณกด finance คุณก็คลิก finance นะครับ แล้วก็จะมีกระบวนการต่างๆต่อมาคือปุ่ม next ต่างๆนี้เป็นต้นนะครับ ในกรณีคุณอยากจะปิดคำแนะนำก็ปิดได้เลยนะครับ หรือหากสมมติว่ามีข้อความที่ซ้อนกันหลาย ๆ ข้อความนะครับ เพราะว่า คุณมีข้อผิดพลาดต่าง ๆ ที่เกิดขึ้นในเกมบอสก็จะแนะนำเหมือนกันนะครับ เช่น กดปุ่มนี้จะมีคำว่า next advice นะครับ พอกดปุ๊บเห็นไหมครับว่า ข้อความก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แล้วคุณก็สามารถที่จะกดให้ดูได้ดูด้วยนะครับ ว่าคุณจะทำอะไรต่อไปได้ เช่น ตรงนี้คือการเปลี่ยนภาษานะครับ เขาก็ถามว่าคุณจะเปลี่ยนยังไงนะครับ คุณก็ลองกดตามไปเห็นไหมครับว่า คุณจะมีตัวคลิกที่อวตารแล้วกดเครื่องหมายที่เป็นรูปเมนูเห็นไหมครับ แล้วก็ตามเข้าไปเรื่อยๆนะครับ กด next เห็นไหมครับ เขาก็จะบอกขั้นตอนต่อมานะครับ ว่าให้คุณเลือกภาษาสักภาษาหนึ่ง นะครับ อย่างนี้เป็นต้นครับ เพียงแค่คุณทำตามคำแนะนำของบอสครับ หากคุณต้องการที่จะปิดน้องบอสนะครับ คุณสามารถกดที่รูปตัวบอสได้เลยนะครับ กดปุ๊บเขาจะเปลี่ยนโหมดเป็นหลับอยู่เห็นนะครับ หากต้องการเปิดใช้ครั้งหนึ่งก็กดเปิดครับ และนี่คือบอสของ MonsoonSIM ครับ